ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องสาวนะคะ น้องแนน
นี
ปีให้แบบ
่
เอื้อยไส้อันนี้ยังก่อนละนี่เขาอันนี้ยังนี่
เขาเรียกว่าชองผม
ส่งอัน นางเอก
ชอบ
วันนี้นะคะ เปลี่ยนลุคพี่แพรวพราวนะคะ เป็นนางเอกหมอลำ
ตัวร้ายดีกว่า
เอออีหลี
หมอลำทำนองขอนแก่นลำเรืองต่อก่อนทำนองขอนแก่นหมดเด้
ล่ำหาเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่น
<laughs> ลำหาเรื่องวันนะ วันนี้นะคะ ผมจัดเต็มมากเลยนะคะ แล้วก็
ใส่ผมน้องชุดน้องด้วย
ชุด
แม่นบอก
ใส่น้ำกันใดพี่น้องหุ่นสำคัญค่ะ
หุ่นเฮามาตรฐาน
ต้องเอาเขาไป ตัวใส่
<laughs> เข้ามาตรฐาน
ติดเข้าไป
เฮ็ดทรงนี้บ่นี่หรือเฮ็ดทรงใด
นะคะ อันหนูเฮ็ดทรงนี้
อ๋อ
แม่นค่ะวันนี้หนูเบา
นั่งแน่นอนเฮ็ดงาน
นี่
เฮ็ดปกติแนนเฮ็ดเองแม่นบ่นี่
อันนี้ครั้งแรกบ่ค่ะเอ้ย หนูเฮ็ดเอง
ตะกี้เคยเฮ็ดอยู่ทรงนี้แต่ว่าตั้งแต่ก่อนโควิดพู้นแหม อัน
โอ้
มีเด็กน้อยเฮ็ดให้แต่ว่าเดี๋ยวนี้นั่นคือว่าเราเป็นตัวหลักอันคือจั่งไลฟ์สดจั่งซี้แล่นเข้าแล่นออกแล่นเข้าแล่นออก
จ้ะ แม่นมันต้องใช้เวลาจักหน่อยเนาะเอ้ย
บัดมันบ่มีเวลาแหม่บ่มีเวลามานั่งเฮ็ด อันก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดทรงนี้
แต่ว่าคือเด้แต่ว่า
คือบ่
คือมาทางใจเกินร้อยแล้วเด้เนาะ <laughs>
เฮ็ดก็สิอั่นช่างแต่งหน้าก็สิได้หยุมตากันกับอันแพรวพราว
ใส่มงแน่นบ่ใส่มงใหญ่บ่
มันสิบ่ใหญ่โพดบ่
แม่น
ลำหูได้แม่
อ๋อเออบ่ใหญ่ปานใด ได้อยู่
ถ้าสั่นเขา
โอ๊ย
มันจะได้เลิศ
จอบร้อยก็มักผัวเขาเนาะเถ่า
จ้าได้
เออ
นี่
จอบร้อยก็มักผัวเขาก็ได้เนาะ
โอเค
วันนี้จะเต็มนะคะ
วันนี้จัดเต็มค่ะหมอลำมูสิ่งสิ่งมูแพรผ้าแสงทองแสงทองฟินแลนด์ปะทะใจเกินร้อยวันนี้นะคะทีมงานเพิ่นก็ต้อนรับขับสู่เป็นอย่างดีนะคะทีมงานก็มีแต่คนน่ารักพี่น้อง
เป็นหมอลำซิ่งหมู่ เต็มที่อีหลีหนูนั่งหัวจนว่าหนูเจ็บคอ ยังว่าเอาไอ้บอยสิบ่ปวดคิงตีนั่นว่า
ปวดมือนั่นปาดแพ้ว
ฮะ
มือลำเพิ่นมาน่ะข่อยปวดคิ้งบักคักเลย
ย้านแต่บ่คักเด้
นี่ใส่โมง
ย้านแต่บ่สู้เขาบัดเพิ่นก็ใส่เอาใส่เอาบ่ถงบ่ถามสุขภาพสักคำ
บ่ทำสุ
ว่าแม่นผู้เดียวกันกับวัญญพรเด้อพี่น้อง
<laughs> สวยบ่พี่น้องสวยบ่สวยบ่ส่องเบิ่งหน้าก่อน
ต่อเอ่ยผู้งามกว่า นี่ นะคะใส่มงกุฎแล้วเดี๋ยวพี่น้องถามว่าเบิ่งใหญ่ใส่สุด
ใส่สูทเด้อแพ้ว อีกจัก
ใส่ตัวเนาะเจ้าข้างสุดข่อยไว้มื้อนั้น ข่อยบ่ได้ใส่ข่อยก็มาใส่ฮอดหม้องตัว
ฮะ
เมื่อนั้นเริ่มเดือสุดไปไหนไง
ใส่สูทเพชรไหมลูกเอาไปอ่านคือว่าโอ้
เอาดี
เรียบร้อย
จัด
ๆอย่า
แล้วเดี๋ยว
ชุดแล้ว
ให้มันงวยเด้อจ้า
ให้พี่แพรวใส่ชุดนะคะเดี๋ยวเรามาดูแบบ
เอาอ่านไปไหน
ได้อยู่เนาะ
เต็มชุดเต็ม
อ่านไปไหน
ตัวนะคะ
เอา
เขาใส่ข้อมาหั่นนี่
พี่น้อง
มันเหงื่อออก
เบิ่งเอาโหลดวันนี้ เอาคือใส่คือกว่าเจ้าของสูตรอีกเด้อพี่น้อง
เหลือตุ่มหู
อันนี้ยังบ่เบิดพี่น้องเหลือใส่สอยใส่ตุ่มหูนะคะ
มีมาหาแกขี้แมงวันออกให้เฮาพะนะโอ้ย
สวยจังเลยอ่ะ
สวยเอาต้องใส่ตุ่มหูก่อน
อันนี้ยังบ่แล้ว
ต้องใส่องค์ประกอบก่อน
เอาอันชุดขึ้นรถเลยนะ
เอาชุดสีน้ำเงิน
สวยไหมคะพี่น้องค่ะ
ฉายาใหม่แพรวพราวใจเกินร้อยได้บ่ค่ะ
แค่พอใจเกินร้อย
ใส่สีส้มพี่หมีใส่สีส้ม
วันนี้ชุดคู่กันกับพี่บอยนะคะ พระเอกนางเอกของเฮ้ามือนี้
เป๊ะแบบเป๊ะแห้ง พอดีครับพูดจิตใจ
<laughs>
ได้ดีจ้า
ปกติสุดนี่สิเป็นของพยาบาลนะครับ แต่เพิ่นบ่อยู่ผมก็เลย
เพิ่นบ่อยู่
จ้า
ถือโอกาสใส่สุดฟูเลย
ขออนุญาตน้องแนนนะคะชุดสวยๆ
อืม พาดเอ่ยใส่เขาคิงเดี๋ยวพอดีเลย
ปาดเนาะ
สู้ๆนะคะ
เลิ ศ
<laughs>
ตาเดียวไหม
สวยมากเลยพี่แพรว
จะเอาให้ลงซ้ำบอลกับว่า หมดแล้ว
ฮอน
ขาขาด
<laughs> ยังเป็นยังฮอนเลย นั่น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 
เป็นยังล่ะ
ก็สิใช้กระเดาคือเก่าล่ะ
<laughs>
โอ้
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ใส่สุดยาวกับเราได้เนาะเจ้า
แบบนี้มีขายต่อป่ะ
เออ
มีขายต่อ
คันข่อยเก็บรักษา มีคนเก็บรักษาให้ชุดหลายหลายชุดแบบนี้เอาซื้อสุปีเนาะ
ค่ะ
แม่นแต่มันบ่รู้ว่ามันอยู่มุมใดมันต้องใส่เวลา
แต่ว่าถ้าคอยไปคนเห็นคอยก็สิเอา
เออ
เพราะสิซื้อไปเพื่ออันทีมงานพร้อม
ชุดแน่ๆก็เก็บ แบบว่าชุดเก่าจังซี่เฮาก็เก็บไว้เก็บไว้เป็นแบบสะสม
มีบ่มีสูสิขายบ่ เอามาขายต่อให้แน่เอาอีหลีได้นี่
<laughs> นั่นละว่าสิเฮ็ดพิพิธภัณฑ์อยู่เด้เดี๋ยวนี้ <laughs> เฮ็ดแข่งไงบอย
บ่ต้องเฮ็ดดอกเอาให้ใหญ่โลด
เอ้ยอยากได้สีใด
มันจังสิได้ขึ้นฮอดกันตัว
เออ
เอ้ยอยากได้สีใด
แล้วแต่อยากขายสีใดก็มาโลด
เอาเดี๋ยวนั่นไปเบิ่งนั่นไปเบิ่งให้
เลิศ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
ว่ามาโลดเพราะว่าอย่างที่เฮาไล่สดดูแหมมันสิบ่มีสูตรใส่ล่ะจังซี่แหม
เนาะมื้อนี้มันใส่สุดยาวแต่ว่าเพิ่นก็สิเดาคือเก่าว่าซั่น
เดี๋ยวไปเบิ่งชุดมันเขาคิงเอ้ย
มาป่นเอาสูตรเขาเจ้าพี่น้องข่อยก็ได้เนาะมันสิตายมันจังบ่ตัดเขาเจ้าว่า
<laughs> หาชุดให้เอ้ยใส่ป๊าด
มันก็บ่พอสิได้ตัดลางเทื่อกะ เฮาก็บ่พอสิได้แบบว่าใส่ ดู
จ้า อ๋อแต่ว่าใส่เข้าไปแล้วคือคักแท้ชุดนี้
ปากแล้วอีกสองอีกสาม
อีกสองเพลงแม่นบ่โอเค
โอเคนะคะให้กำลังใจพี่แพรวบนเวทีใจเกินร้อยนะ
จงคอยด้วยแล้วก็
เอาสุดอีกก็จะมาคือจะคำมันกาแขนสีน้ำเงินนั่นเบิ่งติล่ะ
คะ วันนี้สวยมาก ฮะ บ่แม่นสิมาทางใจเกินร้อยบ่ละติค่ะ
แม่นค่ะ
คือใจเกินร้อยเลยครับพี่น้อง
แต่ว่ามึงกูเปลี่ยนไปเด้อเอาสีเงิน
เป็น สูตรมันขาด
ก็เลยว่ามันสิได้ใจอย่างนั้น
มีบ่ค่ะมงกุฎสีเงิน
โอ้สีน้ำเงินใส่ได้พอดีป่ะครับ
มีมงกุฎนี่เดี๋ยวมงกุฎฉันนี่มีอยู่
นั่นดิ เสียวมาตะบัด
นี่
เพราะแต่จบมักหัวเขาแล้วย่างออกไปเลยนะครับ
จบยังก่อน
เพลงมักหัวเขาหมายถึงเหมือน
โอเค
สวยมาก
เฮาเจ้าก็ปล่อยไปนะ
โอเคค่ะพี่น้อง โอ้ย
ครับพี่น้องนี่
แน่นกับแน่นเพราะว่า
เอ้ยแพ้
ก็คือบรรยากาศ
มือนี่
เอ้ยแพ้วเจิมสุดให้
แต่งตัวนะครับ
แน่นกับแน่นถอดเจอแพ้วเลยสุดนี่
แล้ว ได้มาไล่เงินแสนแท้สุดนี่
รับอะไร
<laughs> ชุดละมาไล่เงินแสนนี่นี่นี่
ใส่แล้วก็ย่างบ่เป็น
เอ้ยใส่แหกมันให้แล้ววะเนี่ย
เจ้าคือแม่ คือหมอลำมูแล้ว
อืม แต่ว่าก็ยังเดาได้เด้
โอ้ยข้าว่าดูดูในเรื่องกันนะ
สวยอะ แต่ว่าหวานหวานมากเลยนะ
สร้างอยากอยู่ใจเกินร้อยแล้ว
หวานอีหลีเด้ <laughs> เบิ่งเอื้อยใส่ชุดเจ้าของแล้วก็สะออน
จะเพลงนี้เพลงเดียวปะ
แต่ว่าตัวเองไม่ไปแต่งตัว <laughs>
แต่อย่าลืมเอาไม้เอาไป
อ่าครับ
อ่า
เขามาถ่ายรูปคู่ เก็บไว้เป็นอนุสรณ์ อนุสรณ์สถาน อ่านเฮาเฒ่ามากเฮาสิเฒ่าบ่บุ ถ้าเอา60 70 ปีเฮาก็สิได้มาเปิดเบิ่ง
เขาก็ว่าเขาแต่นาอีบ้ากับเขานะ
<laughs> แล้วถ่ายให้หน่อย พระเอกนางเอกของเรานะคะ ขอถ่ายด้วยหน่อย